นี่อยู่พิกัดศาลายา นครปฐมนะครับมา สองข้างทางหรือข้างๆรั้วที่อยู่ข้างๆบ้านก็น้ำกำลังขึ้นครับ นี่เป็น นี่แหละครับข้างบ้านน้ำมาแล้วฮะ ก็ถ้าเป็นไปได้ถ้า ยังเอาอยู่เอาได้ก็ได้อยู่กัน นะครับอีกฝากหนึ่งของบ้านก็เป็นหมู่บ้านนะครับเป็นหมู่บ้าน หลังเซ็นทรัลศาลายา
อ้อมเยอะจังเลย
เนี่ย นั่นแหละพอแล้วจบแล้วน่ะ
เนี่ยน้ำเยอะไหม
เร็วฝนจะมาแล้ว
อ๋อ
โอ้ดีเลย
เอาไปยังไงเนี่ย
พอดีวันนี้จะมาดูเรื่อง การแปรรูปเกษตรกรนะก็เลยมาเรียนรู้เรื่องการเกษตรกัน ก็ไม่รู้ว่าจะ ได้มากน้อยแค่ไหนลองดู
หมดเหรอ
หมด น้ำ พลิกไป
พี่เอาชัน
แผ่นนั้นนะสละเลยเอาแผนดันออกไปเลย
พี่เอา
ดันออกไปเลย
น้ำก่อน
ชันไหม
นั่นแหละนั่นแหละ
ฮะ
ฮะ
งูอีก
ไอ้จิ้งเหลน จิ้งเหลน
จิ้งเหลนจิ้งเหลน
จิ้งเหลน
โอ้ได้พอ
มันแตกของข้างล่างน่าจะดีกว่าแผนข้างล่างไอ้วางไว้ก่อนเอาวางไว้ตรงไหน วาง
เอาชันต้นไม้อะพี่หนูว่า
เอาให้หยิบง่ายนะ
น่าจะดีกว่า
นี่แหละครับก็เลยวันนี้ก็เลยมาดู
ชันต้นไม้เลย
เนี่ยสองฝั่งนี้คือน้ำกำลังจะขึ้นเนี่ยเนาะ
ยกต้องดู
ก็ นี่แหละครับเพื่อนๆ กำลังจะมาหาวัตถุดิบเพื่อที่จะไป กั้น ตีคอกเลี้ยงปู นะครับ เนี่ยอยู่กลางสวนตรงแถวๆศาลายาพิกัดก็ศาลายาเนี่ยนะ ก็ดูว่า จะได้มากน้อยแค่ไหน น่าอยู่ครับร่มรื่นต้นไม้เยอะทีเดียวเลย
เราก็
ครับ
เอาไอ้ที่มันแตกขึ้นข้างบนก็ได้
นี่นะฮะเพื่อนๆ
ได้ฮะ
ไม่ได้มันตัดแบ่งครึ่งก็เหลือนิดเดียวเองแบ่ง
ครับ
ไม่ใช่ไอ้ข้างบน
นี่แหละฮะ
แบ่งหน่อยมันก็ไม่ขึ้นไม่ถึงหรอกมั้งหรือจะเอาลงดิน
น้ำมาแล้วครับเพื่อนๆรอดูเขาให้ลุ้นที่บางเลนนะครับน้ำจะหลุดจากบางเลนประมาณ3
ไม่เห็นแล้ว
วันนะครับต่อไปก็จะเข้านครชัยศรีก็ลองลุ้นดู
มันแบ่งนิดเดียวเองไม่ใช่หรือ
ว่าที่พิกัดนครชัยศรีจะประมาณขนาดไหน นะครับ
อันที่ไม่ แตกหมดเลยอะ